สอนตั้งค่ายิงหัวการวางเป้าของปืน เอ็ม หนึ่งแปดแปดเจ็ด ดูจบติดหัวแน่นอน
Big cheese, no design on my jacket. Work hard, now change my bracket. Talk tough, we ain't hear that racket. Dots came ain't.
ก็โอเคนะครับกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ มันอยู่ช่องมาทีวีครับก็จะมาสอนตั้งค่ายิงหัวนะคนก็
Okay.
จะเป็นการวางเป้ายิงหัวแบบละเอียดนะครับสำหรับปืนลูกซองนะครับคนก็จะเป็น
กดไลค์กดแชร์ด้วยล่ะ
ปืน แบบว่า เอ็ม หนึ่งแปดเจ็ด นะครับคนเราจะไปดูการวางเป้าแบบละเอียดในเกมนะครับคนทุกระยะนะครับคนในเกมนะครับ เราจะสอนแบบละเอียดนะครับ คลิปนี้เราจะเน้นสำหรับการสอนวางเป้าเป็นหลักนะครับคน แล้วเราก็จะไปแจกการตั้งค่าแล้วก็ดูการตั้งค่านะครับสำหรับการตั้งค่ามือถือต่างๆนะครับคน ก็เดี๋ยวเราจะไปดูการตั้งค่าในเกมทุกแบบกันนะครับคนไปไปดูกันเลยครับคน ก็สำหรับการตั้งค่าในเกมนะครับคนก็ให้กดเข้ามานะครับทุกคน ก็คือเราจะตั้งค่าง่ายๆนะครับคนสำหรับแพทนี้นะครับคน ซึ่งมันจะเป็นแพทใหม่นะครับ แนะนำนะครับการตั้งค่าในแนวนี้นะครับคน ก็มานะครับสำหรับการตั้งค่าการตอบสนองนะครับคนก็มองรอบนะครับคนก็แนะนำนะครับทุกคนก็ให้ปรับประมาณ เก้าสิบ หรือ หนึ่งร้อย นะครับคนประมาณนี้อ่าประมาณนี้ครับคนต่อไปนะครับกล้อง red dot นะครับคนก็ปรับประมาณ เก้าสิบห้า นะครับ เราจะไปกันอย่างรวดเร็วนะครับ อันนี้คือ scope คูณสองนะครับ ปรับประมาณ เจ็ดสิบ นะครับ เจ็ดสิบเก้า นะครับคนเฮ้ย แปดสิบเก้า นะครับคนประมาณนี้ ต่อไปนะครับ scope คูณสี่นะครับคนก็ปรับประมาณ เจ็ดสิบ นะครับ แล้วก็ลำกล้อง sniper นะครับคนก็ปรับประมาณอันนี้ครับ ห้าสิบห้า นะครับคนมุมมองอิสระนะครับคนก็ให้ปรับประมาณศูนย์นะครับ ส่วนใครที่เล่นอ่าใครที่เล่นก็ให้ปรับประมาณ แปดสิบ นะครับคนประมาณนี้ ต่อไปนะครับทุกคนก็ต่อไปสำหรับการควบคุมนะคนก็ช่วยเล็งก็ให้เปิดปกตินะครับ ปุ่มยิงซ้ายให้แสดงตลอดนะครับ แล้วก็เปลี่ยนอาวุธด่วนก็ให้เปิดนะครับ reload ด่วนก็ให้เปิดนะคน ส่วนด้านล่างเหมือนเดิมนะครับ โหมดวิ่งเป็นทั่วไป เทคนิคลับเป็นค่าเริ่มต้นนะครับ แล้วก็คีย์ฟีดก็เป็นแบบเดิมสถานะความเสียหายก็เป็นแบบเดิมนะคน ส่วนเปลี่ยนปืนอัตโนมัติก็ให้เปิดปกตินะคน แล้วก็ตรงนี้นะครับคลาสสิกมืดไม่แสดงเลือดก็แล้วแต่นะครับคน ต่อไปนะครับเอฟเฟกก็เปิดปกตินะครับ อืมมุมมองอิสระก็ให้เปิด แล้วก็ตรงด้านล่างนะครับ ยิงเป็นแบบใหม่เลยเพิ่มทีมเป็นโปร่งแสงนะครับคน ก็นี่ครับสำหรับการตั้งค่าปุ่มผมนะครับ อันนี้ปุ่มยิงขวาของผมนะครับ ทุกคนก็ปรับประมาณ หกสิบเจ็ด นะครับ แนะนำนะครับปรับประมาณ หกสิบถึงเจ็ดสิบ ก็พอดีนะทุกคน แล้วก็นี่ครับเป็นปุ่มสับปืนนะครับ สับปืนด่วนนะครับ สับปืนธรรมดานะครับ อันนี้คือปุ่มสับปืนด่วนนะครับ แล้วก็อันนี้คือปุ่มวิ่งนะครับ อ่า ด้านล่างเป็นปุ่มนั่งนะครับ แล้วก็นี่คือปุ่ม ice wall อยู่ด้านบนนะครับ ด้านบนซ้ายนะครับ แล้วก็นี่คือปุ่มยิงซ้าย ด้านบนเป็นปุ่ม ice wall นะไอ้ปุ่ม scope นะครับคน ส่วนตรงนี้นะครับคนก็เป็นปุ่มกระโดดนะครับ ก็ถ้าสำหรับคลิปนี้นะครับ ถ้ามีพูดผิดก็ขออภัยนะครับคนก็พอดีรีบนิดนึงนะครับทุกคน ก็ตรงนี้นะครับทุกคนก็อันนี้นะครับเป็นเลือดบอดเลือดต่างๆนะครับ แพทใหม่ก็จะมี auto มีโหมดอะไรต่างๆเหมือนเดิมนะครับทุกคน ก็ต่อไปนะครับ การเก็บของอัตโนมัติก็อันนี้ไม่ได้จำเป็นต่อการเล่นเท่าไหร่นะครับคน ก็แนะนำนะครับ ทั่วไปก็ให้เปิดแบบเร็วก็ได้นะครับทุกคน ส่วนแข่งขันแบบทีมก็แบบเร็วเหมือนกันนะครับทุกคน ส่วนความสำคัญนะทุกคนก็มันจะมีปรับเฉพาะในโหมดแข่งขันแบบทีมเท่านั้นนะครับทุกคนก็ปรับตามใจนะครับ แล้วแต่นะครับ ต่อไปนะครับการแสดงผลกราฟิกนะครับ ก็สำหรับใครนะครับที่มือถือแบบลื่นมากๆนะครับ แล้วก็ปรับสู้ขั้นสูงได้นะครับทุกคนก็ให้เปิดสุดเลยนะครับ ถ้าลื่นแบบว่าสุดๆนะครับ เปิดขั้นสูงแล้วเปิดทุกอย่างให้หมดนะครับ ส่วนใครที่เล่นขั้นสูงได้แต่ปรับไม่ได้ก็ให้แนะนำนะครับ ให้ลดลงมาเป็นทั่วไปหรือปิดให้หมดนะครับ หรือจะเปิดแค่ frame rate สูงอย่างเดียวก็ได้นะครับคน ประมาณนี้ครับคน อันนี้จะมีส่วนสำคัญในการเล่นค่อนข้างเยอะนะครับสำหรับการแสดงผลกราฟิกนะครับ ก็อันนี้นะครับแบบมาตรฐานนะครับ ใครเล่นขั้นสูงไม่ได้ก็ให้ปรับเป็นทั่วไปนะครับ ทั้งราบรื่นและมาตรฐาน แล้วก็แนะนำให้เปิด frame rate ก็ได้นะครับ ถ้าเล่นไหวนะครับ ก็ต่อไปนะครับสำหรับระบบสั่นนะครับคนก็อันนี้นะครับสำหรับใครที่อยากจะเปิดเล่นนะครับ ระบบสั่นจะมีการอ่าแบบว่าจะมีแบบสับปืนต่างๆ การเดินการวิ่งการทุกอย่างนะครับคน ก็อันนี้ไม่ได้จำเป็นนะครับ เพราะว่ามันจะสั่นทุกอย่างนะครับ ถ้าใครอยากจะเล่นก็ลองปรับดูนะทุกคน ประมาณนี้ครับสำหรับการตั้งค่านะครับ ก็เข้ามาในเกมนะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูการวางเป้าแบบละเอียดกันนะทุกคน ก็เราจะไปอย่างรวดเร็วนะครับสำหรับการวางเป้านะครับคนก็เอาเป้าด้านบนซ้ายลากขึ้นลากลงนะครับ เหมือนเดิมนะครับคน นะครับเอาเป้าด้านบนซ้ายลากขึ้นปุ๊บเหมือนตัว J นะครับทุกคน การวางเป้าคล้ายๆแบบเดิมนะครับ แต่สำหรับปืน เอ็ม หนึ่งแปดแปดเจ็ด นะครับคนจะเป็นปืนที่แบบว่ายิงระยะใกล้ๆอ่ะติดง่ายนะครับ แล้วก็ระยะไกลๆยิงไม่ได้นะครับคนยิงแล้วมันจะแบบ damage เบามากนะครับคนก็ถ้ายิงเป็นระยะไกลมากๆ ก็ให้แนะนำแนะนำนะครับใช้ปืนไกลนะครับ ส่วนปืนลูกซองมันเป็นปืนใกล้อยู่แล้วนะทุกคนเนี่ยครับเอาเป้าบนซ้ายลากขึ้นเห็นไหมครับคนม้วนเหมือนตัว J นะครับ จะติดหัวแดงเถื่อนอย่างนี้แน่นอนนะครับคนเห็นไหมครับคนก็มันจะติดง่ายนะครับ รับรองนะครับ มันจะมีการวางเป้าแบบว่า ถ้าเป็นระยะไกลๆกลางๆนะครับ ก็วางเป้ากลางตัวแล้วก็ลากขึ้นแรงๆแต่ผมแนะนำนะครับ patch ใหม่ๆนะครับ แนะนำให้ลากเอาด้านบนซ้ายนะครับ ลากขึ้นหรือว่าเป้าด้านข้างลากขึ้นนะครับทุกคน เพราะว่าถ้าเป็นกลางตัวจะติดยากขึ้นกว่าแต่ก่อนเยอะนะครับทุกคน ก็สำหรับแบบว่าปืนปืนแบบว่า เอ็ม หนึ่งแปดเจ็ด นะครับ ก็ยังเป็นปืนที่คนที่ยังเล่นเยอะอยู่นะทุกคน ก็อาจจะมีคนเล่นนะครับ แต่อาจจะเล่นน้อยลงกว่าแต่ก่อนนะครับ เพราะว่ามันจะมีปืนใหม่ต่างๆนะทุกคน ซึ่งลูกปองลูกซองที่เป็นลูกซองชาร์จก็อาจจะโกงกว่าปืนนี้แล้วครับ เพราะว่ามันจะยิงได้รัวๆแล้วก็ยิงได้หลายนัดนะทุกคน แต่สำหรับการยิงหัวนะครับ ปืนนี้ยังติดติดง่ายเหมือนเดิมนะครับคน เอาเป้าด้านบนซ้ายลากขึ้นนะครับ งัดขึ้นแบบตัว J ม้วนเอานะครับคน ระยะกลางระยะใกล้นะครับคนก็สามารถยิงติดหัวง่ายเหมือนกันนะครับคน เดี๋ยวเราจะเรามาลองระยะจูบกันนะครับคนก็สำหรับระยะจูบนะครับคนก็เอาเป้าด้านบนซ้ายลากขึ้นเหมือนเดิม แต่แต่เวลาแบบลากมันจะลากยากกว่าระยะกลางๆนะครับคน เดี๋ยวเรามาลองกันนะครับคน ก็สำหรับการยิงระยะจูบนะครับ แล้วก็มันจะเป็นการแบบว่าถ้าเราวิ่งไปใกล้ๆศัตรูนะครับศัตรูนะครับ จังหวะที่แบบว่าใกล้ๆหัวมากนะครับ ก็คือติดตัวนะครับ มันจะลากยากมากเลยครับ ทุกคนก็แทบจะมีโอกาสติดหัวน้อยนะครับทนต่อ แต่ถ้าเจอสถานการณ์จริงนะครับ ก็ลากไปเลยนะครับ ไม่ได้สนใจนะครับว่าจะต้องแบบว่าจะต้องแบบว่าว่าลากแบบแนวนี้ จะต้องลากแบบเดิมแบบนี้นะครับทุกคน ซึ่งสำหรับการวางเป้านะครับทุกคนก็ระยะจูบนะครับ ให้วางไว้กลางตัวแล้วก็ลากขึ้นแรงๆนะครับทุกคน ก็มันก็จะติดหัวง่ายเหมือนกันนะครับทุกคน นี่ลองลากดูนะครับปึ๊บเห็นไหมคนก็ติดหัวง่ายนะครับ นี่เอาปางกลางตัวลากขึ้นเห็นไหมครับคน แต่ถ้าแนะนำนะครับสำหรับใครที่แบบลากไม่ได้นะครับ ลากไม่ขึ้นนะครับคนนี่ครับก็คือทั้งคลิปนี้ผมไม่ได้ปรับ ดี พี ไอ เลยนะครับคนผมบอกเลยนะครับคนแน่นอนนะครับ ถ้าใครดูมาถึงตอนนี้นะครับ ผมไม่ได้ปรับ ดี พี ไอ ตั้งแต่แรกนะครับคน ก็นี่ครับเอาเป้าด้านบนซ้ายลากขึ้นแรงๆนะครับปึ๊บนะคนเราม้วนเป็นตัว J ปึ๊บเห็นไหมครับคน ก็อันนี้ครับติดหัวแดงเถื่อนนะครับ ถึงจะเป็นระยะจูบนะครับ แต่ก็สามารถลากเป็นตัว J นะครับ หรือว่าเป้าด้านบนหัวลากขึ้นลากลงนะครับ คนก็จะติดง่ายนะครับคนเห็นไหมครับคนก็ไม่ว่าจะด้านซ้ายด้านขวาเห็นไหมครับคนม้วนแบบตัว J นะครับก็ติดหัวแดงเถือกแน่นอนนะครับคนรับรองว่ามันต้องแบบฝึกเล่นแล้วก็เล่นให้ทุกวันจนชินนะครับ เดี๋ยวมันก็จะเก่งขึ้นเองนะครับคนรับรองว่ายังไงก็ดูจบคลิปนี้รับรองว่าท่านผู้ชมนะครับ จะติดหัวแดงเถือกแน่นอนนะครับคนประมาณนี้ครับคนก็การวางเป้าก็มีประมาณนี้ครับคนสำหรับใครดูมาถึงตอนนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะไปดูการสาธิตการวางเป้าแบบว่าเป็นหุ่นในเกมนะครับเนี่ยครับคนเรามาเริ่มกันครับโหมดซ้อมยิงจับเวลานะครับคน ก็เราอาจจะยิงระยะไกลไม่ได้นะครับ นี่ แต่เราก็สามารถยิงได้นะครับ ระยะแบบว่ากลางๆนะครับคนนี่ถ้าระยะไกลมันก็จะติดหัวโคตรเบานะครับคนรับรองว่าศัตรูนะครับไม่ตายแน่นอนนะครับ เห็นไหมครับคนก็ถ้าไม่ใช่ลูกซองที่บวก damage หรือว่าบวกระยะนะครับคนมันก็จะติดยากมากนะครับคนเนี่ยคนเราลองลูกซองเปล่าๆให้ดูนะครับ ว่ามันจะติดหัวได้ไหมครับสำหรับคนที่ไม่มี skin นะครับคนนี่นะครับคนก็เป้าด้านบนซ้ายลากขึ้นเห็นไหมคนก็ระยะกลางกลางๆก็ติดง่ายนะครับ แต่ damage ก็เริ่มเบาลงแล้วนะครับคนถ้าเป็นระยะใกล้ๆนะครับจะติดหัวง่ายกว่านะครับคนมีประมาณนี้ครับสำหรับใครที่ดูมาถึงตอนนี้นะครับ แล้วชอบนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้คนก็อย่าลืมกดติดตามช่องนี้ถึง หกพัน sub ด้วยนะครับคนก็อย่าใครอยากให้ทำคอนเทนต์อะไรต่อนะครับคนสำหรับซีรีส์มือถือนะครับคนการตั้งค่ามือถือเดี๋ยวเจอกันคลิปต่อไปนะครับเรื่อยๆนะครับเดี๋ยวเราจะทำออกมานะครับทุกคนสำหรับการตั้งค่ามือถือต่างๆนะครับคนก็มีมานะครับบ๊ายบายครับทุกคน
Ayy, a chopper on the block. C N.
My nigga two for the goat, these other niggas basic.
My nigga too far to go, you other niggas basic. I'm just aiming for my dreams and I'ma go and chase it. Learn that everybody ain't for me, I had to really face it. I ain't tryna go and hit your blunt, I know if you done laced it. I been feeling like I'm locked, I need a key, but it drop. Man, I got a lot of stories of them times that I done fought. Done a lot of risky shit, but thankful I was never caught. You gotta play your cards right, a lot of shit that I was.